สวัสดีค่ะ หมอแป้งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารับนาฬิกากันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไง มาดูนะคะ
โอเค ข้างในกล่องก็ จะมีคู่มือ แล้วก็ กล่องนาฬิกา ด้านใน จะเปิดให้ดูนะคะ ด้านในก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีผ้าเช็ดนาฬิกา แล้วก็มีใบ รับประกัน ข้อสาย น่าจะอยู่ใต้นี้ อ่า นี่ถอดสายมาเพราะว่า เอ่อ เป็นคนข้อแขนเล็ก เนาะ อันนี้ก็จะใส่พอดี อันนี้เป็นนาฬิกา Rolex รุ่น Sea Dweller ดำน้ำได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เมตร แล้วก็มีด้านข้างมีฮีเลียมวาล์ว ก็คือถ้าเราดำน้ำไปลึกๆ แรงดันอากาศมันจะเยอะ ซึ่งนาฬิกามีเทคโนโลยีที่ดันอากาศออกไม่ให้นาฬิกาแตกนะคะ เนาะ ข้าง ข้างใต้ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วตรงข้อสายอะค่ะ ถ้าเราแกะออกมา อ่า มันจะมีข้อสายที่ขยายได้เผื่อเวลาเราไปดำน้ำ แล้วก็ไอ้ตรงบัคเคิลข้างใต้อะค่ะ อ่า เราสามารถเลื่อนให้ ข้อมือมันใหญ่ขึ้นได้ด้วย เผื่อเราไปดำน้ำแล้วเราต้องแบบ ใส่นาฬิกาออกมานอกชุด ดำน้ำประมาณนี้ค่ะ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ นาฬิกา Sea Dweller โอเค รีวิวตัวนาฬิกาด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนพรายน้ำ ถ้ามันมืดปุ๊บมันจะขึ้นออกสีฟ้าๆค่ะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค จริงๆตรงเนี้ยมันจะมี buckle ที่สามารถถอดขยายได้ ซึ่ง หมอถอดออกเพราะว่าข้อมือเล็ก แต่อย่างไรก็ตามรุ่นที่มันเป็นนาฬิกาดำน้ำอะค่ะ ตรงนี้เราสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะคะ ขยายข้อมือเผื่อแบบช่วง ช่วง เอ่อ ช่วงบ่ายช่วงเย็นนะคะ ตัวเราก็จะบวมขึ้นนิดนึงประมาณนี้ ก็เป็นเวลาของธาตุลม เนาะ ก็เผื่ออยากจะขยายเพิ่ม ก็ประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ฮีเลียมวาล ส่วนการตั้ง เวลาเราก็ขัน ขันสกรูตรงนี้ออก แล้วก็ดึงมา คือพอขันออกปุ๊บ ล็อกแรกก็จะเป็นการไขลาน ปกติถ้านาฬิกาหยุดเดินหรือเราไม่ค่อยได้ใส่ เราก็ต้องขันไปก่อนสักยี่สิบรอบ แล้วก็ แล้วก็ค่อย เขย่าให้ตัว automatic เดิน แล้วก็ล็อกที่สองก็เป็นการตั้งวันที่ค่ะ ของ Rolex เป็นการหมุนขึ้น แล้วก็ดึงไปอีกล็อกหนึ่งล็อกที่สามก็เป็นการตั้ง ตั้ง เอ่อ เวลา ทีนี้ก่อนตั้งเวลากับวันที่อ่ะ วันที่เราจะต้องหมุนไปก่อนวันปัจจุบันหนึ่งวัน ถ้าวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเราก็ต้องหมุนมาวันที่ยี่สิบแปด เสร็จแล้วเราก็ตั้งมาที่เวลาหมุนข้ามจนมาวันที่ยี่สิบเก้าแล้วเราก็ค่อยตั้งเวลาณปัจจุบัน หลังจากนั้นตั้งเสร็จก็ดันกลับเข้าที่แล้วก็หมุน เกลียวเข้าล็อกก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนด้านสีดำนี่ก็เป็น ขอบเซรามิกทำจากแพลทินัม ก็สามารถหมุนได้ เวลาเราจับเวลาประมาณนี้ โอเคค่ะ ก็คร่าวๆเกี่ยวกับนาฬิกาดำน้ำ Sea Dweller รุ่น ฉลอง ห้าสิบ ปี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะรหัส หนึ่งสองสองหกหกศูนย์ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าหมอจะไปทำอะไรอย่างไรเนาะ ในฐานะที่เรา แชร์ประสบการณ์ สุขภาพกินเที่ยวช้อปปิ้ง แล้วก็นาฬิกา โอเค เดี๋ยวติดตาม ตอนต่อไปค่ะ วันนี้ก็ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ